สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนโหมดสี RGB เป็น CMYK ด้วยโปรแกรม Photoshop กันนะครับ อันแรกพี่ก็จะเริ่มเปิดงานนะครับ เปิดงานชุดนี้ขึ้นมานะครับ เราสังเกตง่ายๆว่ามันเป็น RGB หรือ CMYK เราก็มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้จะแสดงให้เห็นอันนี้งานชิ้นนี้เป็น RGB นะครับ ในวิธีการเปลี่ยนนะครับ เราก็เมื่อเปิดหน้างานเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาที่คำว่า image นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า mode นะครับ จากนั้นก็มาเลือกคำว่า CMYK color เนี่ยนะครับ มันก็จะถามเราว่าเราจะ rasterize layer ไหม เราก็ตอบว่า don't นะครับ จากนั้นมันก็ถามอีกว่าเราจะรวม layer กันทั้งหมดนี้ไหม รวมเป็นอันเดียวกันเลยไหม เราก็ตอบว่า don't flatten เนี่ยนะครับ จากนั้นเราก็ตรงนี้เราก็ตอบว่าโอเคนะครับ ตอนนี้โหมดสีก็เป็น CMYK เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการเซฟเลยนะครับ ก็มาที่ไฟล์ ตรงนี้พี่ยังต้องการไฟล์เดิมอยู่ พี่ก็มาที่คำว่าไฟล์แล้วก็ Save As นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น test สองนะครับ ก็กดโอเคไปนะครับ แต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่ต้องการไฟล์เดิมเอาไว้ก็ใช้คำว่าไฟล์แล้วก็เซฟแค่นั้นนะครับ ก็ใช้คำว่าไฟล์แล้วก็มาที่คำว่าเซฟเนี่ยนะครับ หรือการเปลี่ยนโหมดสีมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ อันนี้พี่ขอปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็เปิดหน้างาน เปิดงานตัวเดิมขึ้นมาใหม่นะครับ จากนั้นเราก็มาเปิดหน้างานใหม่ก็ได้นะครับ ก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ New นะครับสำหรับตรงนี้พี่จะเลือกสร้างเป็นหน้ากระดาษไซส์ เอ สี่ ก็คือมีหน่วย พี่จะเลือกหน่วยเป็นมิลลิเมตรจากตรงนี้นะครับ ก็ตั้งค่าเป็น สองหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็มีความสูงที่ สองเก้าเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ color mode ก็ตั้งเป็น CMYK แบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกโอเคครับ หลังจากนั้นเราก็ย้ายงานพวกนี้นะครับ มาวาง ก็ select เลือกแบบนี้นะครับ select เลือกตัวหนึ่งแล้วก็กดชิปค้างไว้ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ยกงานมาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ เมื่อยกมาวางเรียบร้อยแล้วก็จัดวางให้มันอยู่ไม่ชิดขอบจนเกินไป ก็ตามที่เราต้องการวางให้มันอยู่นั่นแหละครับ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นได้งานที่เป็น CMYK แต่ว่าต้องเซฟไฟล์ด้วยนะครับ เมื่อเราดึงงานมาไว้ในหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการไปที่ไฟล์แล้วก็เซฟ ตรงนี้พี่จะตั้งเป็น test สามนะครับ กดโอเคไปนะครับ แค่นี้การเปลี่ยนโหมดจาก RGB มาเป็น CMYK ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ yura555 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ